โอ้ ได้หยังพุ่นน่ะกิน <laughs> เฮ็ดกินได้หยัง
พอสิอันนั้นนะ สมสวาหมู
โอ้
สมสวาหมูป่า
เอ่อ
จักไทบ้านอื่นเอิ้นว่าอะไรหรอกบ้านผมเอิ้นสมสวา สมสวาก็มีเนื้อเนี่ยมีเครื่องใน กระเพาะไปแบบนั้นนะ
อืม ตับไตไส้พุง
อืม ก็แม่นกันลาบหมูชัดๆนี่แหละ แต่เห็นเห็ดสดๆนี่เพิ่นเว้าอันสมสวา
ภาษา ภาษาไทยเขาฮ้อง ลาบหมู
จังหวะ มันก็บ่บ่ผิดกันปานใดนะ แล้วก็แล้วก็ ปรุงแล้วก็ เอาใส่เลือดคือกันนั่น
อืม
มันก็สิประมาณเดียวกัน ลาบหมูใส่เลือด เว้าไป
เอา
ตามนั่นล่ะ
เอาแล้วก็ไป
อ้าวข้าวแล้วก็โซด
<laughs> ติการ